ไม่อยากพลาดคู่บอลเข้าสูตรดีๆ แบบ VIP ขั้นสุด แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยที่ @lnw888 สูตรบอลที่เข้าสูตรนี้เป็นเพียงเฉพาะครึ่งแรกเท่านั้น วันนี้นะครับก็นำไฮไลท์คู่บอลที่เข้าสูตรของ VIP เทพวิเคราะห์ของประจำวันที่ 27 มกราคมนะครับ จะมีใครกันบ้างเราไปดูกันเลยครับ คู่แรกนะครับอัตาลันต้านะครับเจอกับลาซิโอนะครับสกอร์อยู่ที่ 2-2 นะครับเสมอกันครับ ลูกเข้าโกลไปแล้วนะครับในนาทีที่ 6 ครับ โดยอัตาลันต้าครับ เข้าประตูไปแล้วนะครับในนาทีที่ 16 นะครับ โดยลาซิโอนะครับ ลูกเข้าโกลไปแล้วนะครับในนาทีที่ 34 นะครับ โดยลาซิโอครับผม เข้าโกลไปแล้วนะครับในนาทีที่ 36 นะครับ โดยอาตาลันต้าครับ เรดบูลนะครับเจอกับลิดนะครับเรดบูลนะครับทำประตูไว้ได้ 3-0 ครับ
ลูกเข้าโกนะครับไปนาทีที่ 15 ครับ ลูกที่2นะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 29 ครับ ลูกสุดท้ายนะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 45 ครับ
คู่ต่อมานะครับยูเวนตุสนะครับเจอกับสปอนนะครับ โดยยูเวนตุสนะครับทำประตูไปได้ 2-0 ครับ ลูกเข้าโกลไปแล้วนะครับในนาทีที่ 16 นะครับ ลูกเข้าโกลไปแล้วนะครับในนาทีที่ 33 ครับ คู่ที่ 4 ครับฮิเลนวีนนะครับเจอกับไฟเยอร์โนตนะครับ โดยฮิเลนวีนนะครับทำประตูไปได้ 2-0 ครับ
อย่าลืมแอดกันเข้ามานะครับที่ @lnw888
ลูกเข้าโกลไปแล้วนะครับในนาทีที่ 28 ครับ ลูกเข้าโกลไปแล้วนะครับในนาทีที่ 30 ครับ และคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่ 5 แมนยูนะครับเจอกับเชฟยูไนเต็ดโดยเชฟยูไนเต็ดนะครับทำประตูไปได้ 1-0 ครับ ทีเด็ดคู่บอลที่เข้าสู่ครึ่งแรก หากใครสนใจติดต่อ @lnw888 ลูกเข้าโกลไปแล้วนะครับในนาทีที่
8
23 ครับ อย่าลืมนะครับช่วงนี้เทพวิเคราะห์นะครับก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับสมัครด่วนจาก 899 บาท เหลือเพียง 499 บาทเท่านั้น ท่านก็จะได้คู่บอลสุดพิเศษนะครับจาก VIP เทพวิเคราะห์กันไปเลย แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ Line @lnw888